เรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพผมวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทยในฐานะของรองประธานคณะกรรมาธิการนะครับ ก็ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางผมคิดว่าเป็นความเข้าใจของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่อยากเห็นท่านนายกเดินทางไปให้มากที่สุดนะครับท่านนายกทำงานเหนื่อยไปเกือบทุกจังหวัดที่ไปได้ไปเกือบทั่วโลกเพราะว่าวันนี้ทั่วโลกเองนะครับหลังจากที่ประเทศไทยมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเราจะสังเกตได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้รับเชิญเดินทางไปต่างประเทศมากนะครับท่านไม่มีเวลาเดินทางไปท่องเที่ยวหรือพักผ่อนเลยท่านเดินทางไปทำงานเพื่อคนไทยทั้งสิ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เรา คนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเลือกตั้งท่านนายกยิ่งลักษณ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินทางมากเท่าไหร่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี ผมขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของโครงการภาพลักษณ์ประเทศไทยนิดหนึ่งนะครับที่คุณผ่องศรีพูดมานะครับผมเกรงว่าท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอาจจะไม่เข้าใจจริงๆเมื่อวานเนี่ยผมก็ชี้แจงไปพอสมควรแต่เนื่องจากว่าท่านบอกว่าให้ผมมารอชี้แจงในขั้นตอนของลงรายมาตราผมอยากจะขออนุญาตเรียนชี้แจงอีกครับ ว่ามาโครงการ ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของประเทศไทย นะครับ ได้ดำเนินการในรูปของคณะกรรมการตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2555 นะครับ แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์การเสริมสร้างภาพลักษณ์และอัตลักษณ์ของประเทศไทย นะครับโดยเน้นภาพลักษณ์อัตลักษณ์ของประเทศ ครอบคลุมการค้าการลงทุนเกษตรอุตสาหกรรมการผลิตการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ประกอบด้วยกิจกรรมสำคัญ3โครงการนะครับอันที่1คือผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ทั้งในและต่างประเทศอันที่2คือจัดประชุมสัมมนาเพื่อแสดงศักยภาพของประเทศไทยต่อนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ อันที่3คือโรดโชว์เพื่อแนะนำประเทศไทยต่อผู้ประกอบการและนักลงทุนในต่างประเทศ ถามว่าโครงการอย่างนี้เคยเกิดขึ้นไหมในสมัยของรัฐบาลที่ผ่านมาเคยครับ ในสมัยเมื่อปี52นะครับท่านนายกอภิสิทธิ์ ได้มอบหมายให้ท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ยนะครับดูแลโครงการนะครับไปเอางบประมาณมาจากโครงการ ฟื้นฟูความเชื่อมั่นและเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศนะครับวงเงิน325ล้านบาท นะครับ เอามาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ประเทศไทย คราวนี้ท่านดูโครงการมีความลักษณะแตกต่างกับที่ วันนี้สำนักนายกรัฐมนตรีดำเนินการวันนี้พอสมควร ในโครงการของปี52เนี่ยนะครับ ท่านเอาไปใช้ท่านเอามา175ล้าน ท่านเอามาใช้ในโครงการฉันรักประเทศไทย ท่านบอกครับเนื่องจากปี 2551 ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกและวิกฤตการเมืองภายในประเทศไทยอย่างรุนแรงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้ความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาของคนไทยและนานาประเทศไม่ว่าเป็นนักธุรกิจนักลงทุนตลอดจนสื่อมวลชนต่างเป็นไปทางลบทำให้ประชาชนทั้งในและประเทศและต่างประเทศขาดความเชื่อมั่นต่อสภาพเศรษฐกิจสังคมก็ว่าไป นะ ท่านก็เลยไปเอางบมาจากกระทรวงการต่างประเทศมาจัดโครงการ ฉันรักประเทศไทยใช้เงินลงไป 24.1 ล้านบาทนะครับให้บริษัท Index Event Agency ผู้ดำเนินการ นอกจากนั้นครับยังเอาไปทำโครงการยุทธศาสตร์ประชาสัมพันธ์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับอีก1 ล้าน บาทนะครับโดย ให้บริษัท Truth Media เป็นผู้ดำเนินการ นะครับขึ้นต้นเหมือนกันเลยครับเนื่องจากในปี 2511 ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจลอกกันมาเลยคือโครงการได้ลอกมาหมดแต่มาใช้เงินในลักษณะที่แตกต่างกันมีไหมครับมีครับ เหมือนกันฮะ ขึ้นต้นโครงการเหมือนกันเลยเริ่มต้นในปี 2551 เกิดวิกฤตเศรษฐกิจของโลกเหมือนกันลอกกันมาเลยแต่ว่าเป็นโครงการจ้างทำสื่อประชาสัมพันธ์ทางโทรทัศน์วิทยุสื่อสิ่งพิมพ์และป้ายโฆษณาตามโครงการประชาสัมพันธ์และเสริมสร้างความเชื่อมั่นภาพลักษณ์ของประเทศไทย 39.59 ล้านบาท นะครับ อันนี้ก็โดยของทางบริษัท V Bangkok นะเป็นผู้ดำเนินการ นะครับโดยงบประมาณที่เอามาจากกระทรวงต่างประเทศมีไหมครับมีครับโครงการจ้างดำเนินการประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่ภาพลักษณ์ของประเทศผ่านสื่อต่างประเทศ นะครับขึ้นต้นเหมือนกันครับจากปี 2510 เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกขึ้นเหมือนกันลอกเข้ามาเลยนะครับก็ใช้ใน การทำสื่อโดยมีบริษัทของ WPP ประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการนะครับโดยใช้งบประมาณที่เอามาจากต่างประเทศมีไหมครับมีครับโครงการจ้างประชาสัมพันธ์โครงการไทยสามัคคีเข้มแข็งนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะก๊อปปี้โครงการมานะฮะแล้วก็เอามาใส่โครงการนี้นะครับโดยมีบริษัท V Bangkok เนี่ยมาดำเนินการใช้เงินเข้าไป 13.9 ล้านบาทนะครับมีไหมครับมีครับ การจ้างประชาสัมพันธ์ทางโทรทัศน์วิทยุสื่อสิ่งพิมพ์และป้ายโฆษณาระยะที่2นะครับอันนี้ใช้บริษัท มินดีแอดเวอร์ไทซิ่ง ใช้เงินไป 12.9 ล้านบาทนะครับ ก็ดำเนินการอย่างเงี้ยนะครับ ในปี 53นะก็มีอีกครับ นะครับการจ้างประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข่าวสารรัฐบาลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตระยะที่2นะครับโครงการนี้จริงๆเป็นโครงการของท่านนายกอภิสิทธิ์โดยตรงเลยเพราะเป็นโครงการเรียกว่า pm.go.th คือประชาสัมพันธ์ตัวนายกรัฐมนตรีโดยตรงไม่ได้ประชาสัมพันธ์ประเทศจริงๆถ้าท่านดูนะโครงการทั้งที่มาทั้งหมดเป็นโครงการที่ประชาสัมพันธ์ตัวรัฐบาลทั้งสิ้นเลย นะไม่ได้เป็นเป้าที่ไปส่งเสริมกระตุ้นการลงทุนการค้าเดินรถโชว์ในต่างประเทศเท่าไหร่แต่เป็นโครงการที่ประชาสัมพันธ์ตัวรัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์แล้วก็ตั้งโครงการนะฮะนะครับบอกว่า ผ่าน Twitter ผ่าน Facebook นะต่างๆนานา รวมทั้งรายการนายกตอบคำถามอันนี้ประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็ใช้เงิน งบกลาง สำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นนี่ไปใช้งบกลางแล้วนะครับใช้งบประมาณอีก 5.1 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีโครงการเหมือนเดิมครับจ้างประชาสัมพันธ์เผยแพร่สื่อตามโครงการประชาสัมพันธ์เสริมสร้างความเชื่อมั่นและภาระของประเทศนะครับอันนี้ก็ อีก 39.5 ล้านบาทนะครับโดยใช้งบกลางสำรองจ่ายของประเทศอีกนะครับ อันนี้ก็ใช้อีก มีไหมครับมีครับปี54ก็มีครับ โครงการเดิมครับ การจ้างดำเนินโครงการยุทธศาสตร์ประชาสัมพันธ์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะของ pm.go.th ของท่านนายกอภิสิทธิ์นะครับใช้เพิ่มครับตอนนี้เป็น 5.9 ล้านบาท นะครับจะเห็นว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีโครงการ จ้างประชาสัมพันธ์สื่อผ่านโทรทัศน์วิทยุสื่อกลางแจ้งเพื่อการประชาสัมพันธ์ผลงานการทำงานของรัฐบาลในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาอีก 38.5 ล้านบาท
ท่านรองประธานนะมีผู้ประท้วงครับเดี๋ยวนะเชิญผู้ประท้วง
โดยมีบริษัทวีแบ็คคอกนะครับเป็นผู้ดำเนินการ
เดี๋ยวนะ ท่านนะมีผู้ประท้วงครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสุกิจ อโทปกรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ขอประท้วง ท่าน ผู้ชี้แจงนะครับตามข้อที่ 61 เพราะท่านชี้แจงไม่ตรงประเด็น เขาไม่ได้พูดถึงอดีตเขาถามท่านว่า แผนงานประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ ของงบปี 56 เนี่ย ท่านจะทำอะไรท่านก็บอกมาสิครับว่าท่านจะทำอะไร1 2 3 4ว่าไปครับ ต้องเท้าความไปทำไมเท้าความแล้วก็มา เที่ยวเย้ยหยันใช้วาจาถากถาง เช่นว่า ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ตัวเองอะไรอย่างนี้บ้างผมว่าเป็นการไม่สมควรท่านประธานต้องควบคุม แล้วก็ที่อาจารย์ผ่องที่ ขอโทษที่ออกเอ่ยนามนะครับอาจารย์ผ่องศรี บอกว่า แผนงานนี้ไป งานประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์เนี่ย ไปอยู่ในแผนงานเทิดทูนพิทักษ์และรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ผมก็สงสัยอยากจะให้ท่านตอบด้วยว่า ไปอยู่ในแผนงานนี้ได้อย่างไรนะครับ
นะเอา
ก็แค่นั้นแหละครับท่านก็ตอบเท่าที่เขาถามเลยครับ
ครับ เชิญท่านรองประธานกรรมาธิการ
ครับ
เอากระชับหน่อยได้ไหมครับ
เอาละครับ ท่านประธานครับผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแต่ผมชี้ประเด็นให้เห็นครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้เองเนี่ยหลังจากประเทศเราเนี่ยมีปัญหาวิกฤตมากมายในสมัยของท่านท่านบอกว่ามีปัญหาท่านก็ใช้งบประมาณก้อนนี้แหละครับดำเนินการปี52 53 54ท่านก็ดำเนินการ นะครับ เมื่อมาในรัฐบาลนี้เรามองเห็นว่าวันนี้เองเนี่ยประเทศเริ่มเป็นประชาธิปไตยมีการเชิญจากต่างประเทศมามากขึ้นท่านนายกเดินทางไปเกือบทั่วโลกนะครับเพื่อไป ทำรถโชว์บ้างนะครับไปเชื่อมสัมพันธไมตรีทำตลาดการค้าเชิญชวนนัก ลงทุนและนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางมายังประเทศไทยก็ตั้งงบประมาณก้อนนี้ไว้เพื่อดำเนินการแต่วัตถุประสงค์ของ ทางสำนักนายกรัฐมนตรีที่ตั้งไว้เนี่ยตั้งเพื่อที่จะกระตุ้นส่งเสริมการค้าการลงทุนเป็นหลักมิได้เอามาดำเนินการทางการเมืองเป็นหลักอย่างเช่นที่ผ่านมาอันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบที่ผมมองให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันเพียงแต่วัตถุประสงค์เนี่ยในการประชาสัมพันธ์รัฐบาลแบบที่ท่านทำกับประชาสัมพันธ์ประเทศแบบที่ทำตอนนี้มีความแตกต่างกันในรายละเอียดแต่ชื่อโครงการคลับคล้ายกันตั้งอยู่ที่เดียวกันนะครับมีลักษณะที่ไม่น่าเป็นประเด็นที่ท่านต้องมาซักถามเลยผมเลยจึงเอาข้อมูลมาชี้แจงแต่พร้อมนะจะชี้แจงมากกว่านี้ถ้าท่านต้องการในรายละเอียดแต่ว่าท่านต้องการเพียงแค่
ครับ เอานะ คือ
ท่านวรวัจน์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย ในฐานะของรองประธานกรรมาธิการนะครับขออนุญาตชี้แจง เป็นประเด็นพาดพิง นะครับที่ท่านพิเชษพูดถึงในกรณีของจังหวัดแพร่ ในบางประเด็นเพราะถ้าเกรงว่าถ้าไม่ชี้แจงเนี่ย อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ ผมเรียนก่อนนะ ประเด็นของคณะกรรมการงบประมาณ 120,000 ล้านนะครับ เป็นงบประมาณที่เมื่อดำเนินการเนี่ยต้องผ่านคณะกรรมการชุดหนึ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการกฟย.นะครับหรือที่เรียกว่าคณะกรรมการ การปฏิบัติงานฟื้นฟูและเยียวยานะครับผู้ที่รับผลกระทบจากอุทกภัย ในคณะกรรมการชุดนั้นเนี่ยนะมีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านยงยุทธวิชัยดิษฐเป็นประธานกรรมการนะครับ มีท่านรองประธานเนี่ยนะครับเป็นท่านรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับมีกรรมการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นั่นก็เป็นปลัด ผมไม่ได้เป็นกรรมการเลย ไม่ได้กลั่นกรองในงานคนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฟย.เลยท่านเข้าใจผิด อาจจะมีเจ้าที่ของสำนักงบประมาณเข้าไปร่วม ในการกลั่นกรองเป็นระดับเจ้าหน้าที่ฮะแต่ผมไม่เคยไปร่วมดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับและไม่ได้ไปสั่งการให้มีการจัดงบประมาณลงในพื้นที่จังหวัดเป็นกรณีพิเศษอย่างไร ผมก็จะเรียนท่านประธานนะเพราะประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตไล่เป็นรายจังหวัดคร่าวๆท่านจะได้เห็นว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับ จังหวัดที่อยู่แม่น้ำยมเนี่ยนะครับ จังหวัดแพร่เนี่ยได้รับงบประมาณเนี่ยนะครับ 1,199 ล้าน จังหวัดที่ต่อลงมาเนี่ยนะครับก็คือจังหวัด สุโขทัยนะครับ จังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับเป็นได้รับ 1,153 ล้าน ต่อลงไปอีกครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ 1,627 ล้าน นะครับ ลงไปอีกครับจังหวัดพิจิตรไม่มีเพื่อไทยเลยนะ ได้ 2,838 ล้าน นะครับกรุงเทพมหานครเนี่ย 14,000 ล้านนะครับกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ 1,848 ล้านนะครับขอนแก่น 1,821 ล้านนะครับฉะเชิงเทรา 1,597 ล้านนะครับชัยนาท 2,248 ล้านนะครับชัยภูมิ 2,358 ล้านนะครับเชียงใหม่ 1,530 ล้านนะครับ ตากนะครับ 1,235 ล้านนะครับนครปฐม 3,828 ล้านนะครับ นครสวรรค์ 5,124 ล้าน นะครับนนทบุรี 4,032 ล้านนะครับปทุมธานี 8,742 ล้านนะครับ พระนครศรีอยุธยา 11,754 ล้านนะครับ จังหวัดมหาสารคาม 1,142 ล้านนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด 1,885 ล้านนะครับ จังหวัดลพบุรีของคุณผ่องศรีนะครับที่พูดถึงมา จัดสรรไป 3,244 ล้านนะครับ นี่คือ ในรายละเอียดส่วนหนึ่ง ซึ่งผมถามว่าในจังหวัดที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเสนอมาโดยส่วนราชการทั้งสิ้นครับ แล้วก็ขออภัยฮะเขาต้องถาม เมลิงติ๊ก สิริวัล ปราศจากศัตรูท่านสสติ๊กเมื่อกี้เห็นท่านพิเชษเอ่ยถึง ช่วยเรียนนะฮะท่านนายกอบจ.แพร่ไม่ได้นามสกุลเอื้ออภิญญกุลนะ คุณอนุวัฒน์วงศ์วรรณครับ แล้วไปดูตอนนี้สิครับ ในทางการเมืองเนี่ยนะครับถามว่าในตอนที่แข่งนายกอบจนั้น ในตอนที่เลือกตั้งสสนะฮะท่านส่งคนแข่งกับคุณปานไทยเสรีรักษ์ พรรคเพื่อไทย ในตอนเลือกตั้งอบจ.แข่งกันครับ วันนี้เลือกตั้งสจ.ไปดูสิครับญาติของคุณสิริวัลปราศจากศัตรูนะที่เป็นสจ.ต้อยขึ้นรูปคู่กับนายกอบจ.แพร่ดูซ้ำไป เพราะในทางการเมืองแล้วเนี่ย เขาใกล้ชิดกับ คุณสิริวัลพอสมควรและมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอด นะครับไปดูป้ายวันนี้สิครับป้ายที่ขึ้นเลือกตั้งสจ.เนี่ยการสมัครเนี่ยไปดูสิครับขึ้นคู่กับนายกอบจ.แพร่นะครับ แต่เลือกตั้งสสเนี่ยเขาส่งคนแข่งกับคุณปานไทยเสรีรักษ์ซึ่งเป็นพี่สาวผมทางการเมืองไม่ใช่ครับ แต่ว่าเราไม่ได้แบ่งแยกครับว่างบประมาณลงไปในจังหวัดนั้นเนี่ยจะต้องแบ่งแยกคนนั้นแบ่งคนนี้ หรือไม่จัดให้คนนั้นคนนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ได้จัดอย่างนั้นเลยนะขออนุญาตทำความเข้าใจในประเด็นด้วยเกรงจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยครับท่านประธานครับ การประชุม การจัดงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องของการ ชุมนุม การเยียวยาผมคิดเป็นเรื่องที่ผู้ที่รับความเสียหายจากทางการเมือง ทางการเมืองเกิดจากอะไรครับเกิดจากความขัดแย้งความคิดทางการเมืองซึ่งก็เกี่ยวพันกับพวกเราทั้งหมดนี้เลยครับ วันนี้เนี่ยประชาชนได้รับความเสียหายเดือดร้อนเราเยียวยาเขาให้เขาได้รับชีวิตที่ดีขึ้นเขาบาดเจ็บล้มตายเนี่ย ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของใครที่เป็นรัฐบาลควรจะมีจิตสำนึกในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เข่นฆ่ากันทำลายกันไม่ดูแลไม่เยียวยากันคงไม่ใช่ครับ แต่ถามว่าใครถูกใครผิดนะ อภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมานะครับในสมัยที่แล้วเนี่ยผมก็อภิปราย นะครับในเรื่องของการประชุมครม.สัญจรครับเป็นการที่คณะรัฐมนตรีต้องการใกล้ชิดพี่น้องประชาชนเข้าไปตรวจสอบถามปัญหาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดรวบรวมปัญหาขึ้นมาว่ามีปัญหาอะไรบ้าง จริงครับจัดงบประมาณให้ตรงนี้จังหวัดละ100 ล้านนะครับโดยใช้งบกลาง แต่งบประมาณที่พูดไว้ครับ 20,000 ล้าน 30,000 ล้าน 40,000 ล้านบรรจุไว้ในแผนงานครับทุกรัฐบาลก็ทำหมดครับของท่านก็ผ่านมติครม.โครงการเต็มไปหมดครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะมีการจัดสรรงบประมาณตามลงไป นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของทุกรัฐบาลที่ดำเนินการครับจะไม่สามารถจัดสรรลงในครั้งที่เป็นครม.สัญจรอย่างแน่นอนครับแต่เป็นการจัดสรรหลังจากที่ได้นำเสนอโครงการที่มีความจำเป็นแล้วนะครับ ทางครม.ก็รับไว้แล้วหลังจากนั้นเองก็จะมีการจัดสรรงบประมาณให้ตามความจำเป็นต่อไปนะครับ จริงๆในมีรายละเอียดอีกหลายประเด็นนะครับแต่ว่าจะขอ ชี้แจงส่วนที่พาดพิงก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นท่านมีรายละเอียดที่ มากกว่านี้นะครับก็จะชี้แจงครับ